สวัสดีเพื่อนคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin กันหน่อยก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยก็ได้ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเตือนรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยกำลังวางแผนที่โจมตี Bitcoin อย่างเงียบๆแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์ให้กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง crypto โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย โดยนางเมลเทมดิมเมอร์หัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ของบริษัทคอยเสิร์ตได้บอกว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังหาทางโจมตีบิตคอยน์อย่างเงียบๆ โดยจะโจมตีในส่วนของ Proof of Work ก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเกี่ยวกับ Bitcoin หรือว่าตลาด crypto เธอยังกล่าวอีกว่าเธอเชื่อว่าการโจมตีเหมืองเนี่ยเป็นวิธีที่จะทำลายบิตคอยน์ได้ เพราะการไปขัดขวางการทำงานของ Proof of Work เนี่ยจะทำให้ตลาด crypto เนี่ยพัง อันนี้ก็เป็นการคาดเดาของเขาว่ามันอาจจะพังก็ได้ อันนี้จะพังหรือไม่พังเนี่ยเราก็ต้องรอดูหรือว่าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด แล้วก็กลับมาเปรียบเทียบหรือว่ากลับมาวิเคราะห์กันอีกที เรามาดูข่าวหนึ่งเขาบอกว่าราคาของเหรียญลูน่าเนี่ยร่วงกว่า 20%ใน 1 วันสาเหตุมาจากอะไร อุปทานที่มากเกินไปของเทอร่าและก็อุปทานที่ลดลงของ UST ทั้ง 2 อย่างเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันลดลงของราคาลูน่าเหรียญลูน่าร่วงกว่า 20%ภายในวันที่ 2 วัน โดยร่วงลงไปที่ราคา 61 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำสุดในรอบ 3 เดือน สาเหตุเนี่ยมาจากมีวาฬขาย UST มูลค่าเกือบ 300 ล้านดอลลาร์ และผลจากการเทขายครั้งนี้ทำให้ UST เนี่ยไปอยู่จุดต่ำสุดที่ราคา 0.99 ดอลลาร์ นี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ก็พิจารณาหรือว่าวิเคราะห์กัน ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่ดีหรือว่ามีข้อมูลอื่นก็มาแชร์กันได้ มีนักวิจัยจากมิสซูรีกล่าวว่าการคิดมูลค่าของลูน่าจะสัมพันธ์กับปริมาณ UST โดยเมื่อปริมาณ UST เนี่ยเพิ่มมากขึ้นการประเมินราคาของลูน่าก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าปริมาณ UST ลดลงการประเมินราคาของลูน่าก็จะลดลงเช่นกันแผนภูมิให้เห็นถึงปริมาณ UST รายวันที่ลดลงอย่างต่อเนื่องในวันที่ 8 พฤษภาคม ปริมาณของ UST เนี่ยรายวันได้ลดลงจนติดลบซึ่งเป็นครั้งแรกและในรอบ 2 เดือน และเป็นวันที่ปริมาณของลูน่าเนี่ยรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 400 ล้านเหรียญ ก็นี่เป็นแผนภูมิที่ให้เราเปรียบเทียบแล้วก็ได้วิเคราะห์กันว่ามีการลดลงแล้วก็ในตั้งแต่วันที่ 8 เนี่ยก็ได้เริ่มลดลงมาแล้ว ก็นี่เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยก็ได้พิจารณาแล้วก็ได้กลับไปวิเคราะห์เปรียบเทียบกับข่าวอื่นๆ หรือว่าเว็บไซต์อื่นที่เราน่าเชื่อถือได้เนี่ยเอามาเปรียบเทียบวิเคราะห์พิจารณากันอีกทีได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto ที่จะได้ทำข่าวแบบนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า